ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ดาวการงานจะย้ายมาทับลัคนา ดาวการเงินครึ่งเดือนแรกเจอดาวคู่มิตรใหญ่ เงินอู้ฟู่มาก แต่ดาวมรณะยังอยู่ในภพการงาน ต้องเจออุปสรรคปัญหา การงานไม่ราบรื่น ยกเว้นถ้าทำงานที่เกี่ยวกับมรณะ เช่น งานการซ่อมแซมรักษา งานการเดินทาง หรือการต่างประเทศ จะโดดเด่นและปัญหาน้อย อย่างไรก็ตาม ดาวผู้ใหญ่เป็นราชาโชค มีเจ้านายหรือลูกค้า คอยเกื้อหนุน มีดาววินาศอยู่ในภพการงาน ระวังศัตรูแฝงที่มาในรูปแบบของเพื่อน หรือเพื่อนร่วมงานไว้ด้วยนะคะ ดาวโชคลาภเป็นเกษตรช่วงต้นเดือน มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ หรือได้อะไรดีๆแบบฟลุกๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ก็แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สนใจสามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณต้องการจะดูดวงความรักทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ดาวการงานคือดาวพระอังคาร ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง10 พฤษภาคม ดาวการงานสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เป็นภพเรือนวินาศ เหนื่อยหน่อยนะคะ การงานมีอุปสรรคปัญหา อาจจะมีความอึดอัดบ้าง ดาวการงานอยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังการทำงานที่ผิดพลาดไว้ด้วยค่ะ แต่ดาวการเงินน่ะดี ในช่วงครึ่งเดือนแรก สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพเรือนการงานทำงานแล้วไม่เหนื่อยฟรีไม่เหนื่อยเปล่า ถึงแม้งานจะเหนื่อย ถึงแม้งานจะหนัก แต่ก็มักจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ดาวการเงินอยู่ตรงนี้ยังกุมกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ของดาวการเงิน และดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนของผู้ใหญ่หรือลูกค้า ดังนั้นคุณจะมีผู้ใหญ่ที่เอื้อเอ็นดู มีลูกค้าที่มาอุดหนุนคุณอยู่เสมอๆ มีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหา ทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะ หรือถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็มีโอกาสที่จะได้เติบโตก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นได้เงินเดือนขึ้น หรือบางทีอาจจะยังไม่ถึงขั้นได้เลื่อนขั้น แต่ว่าอาจจะมีโบนัส มี incentive มีเรื่องดีๆในเรื่องของการเงินค่ะ หรืออย่างน้อยผู้ใหญ่อาจจะให้ gift voucher ให้อะไรดีๆ ประกอบกับการที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่ง โชคลาภก็เป็นเกษตร แต่จะเป็นเกษตรอยู่แค่ช่วง 4 วันแรกของเดือนเท่านั้น ดังนั้นมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคลาภใหญ่แบบฟลุกๆด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยดาวโชคลาภจะย้ายออกไปอยู่ในภพเรือนเสียหายแล้ว แต่การเงินก็ยังดีอยู่ เพราะว่าดาวการเงินถึงแม้จะย้ายในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนโชคลาภแปลว่าโชคลาภมีอยู่เนืองๆ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบของจะต้องทำงานไปก่อน ต้องลงทุนลงแรงไปก่อน หรืออาจจะมีโชคลาภที่มาจากดาวมฤตยูก็คือการเดินทาง การต่างประเทศ แล้วก็สื่อโซเชียลออนไลน์อาจจะได้โชคลาภแบบนั้นค่ะแต่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีตลอดทั้งเดือนในเรื่องของเงินทองโชคลาภ ดังนั้นใครมีหนี้ก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ มงลงทางด้านการเงิน ส่วนทางด้านการงานเนี่ยพอดาวการงานย้ายมาทับตัวตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมและอยู่ตรงนี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือน อุปสรรคปัญหาก็จะลดน้อยลงเยอะเลย ก็จะเหลือแค่ดาวมรณะที่อยู่ในภพการงานที่ทำให้การงานอาจจะมีอุปสรรคขรุขระบ้าง แต่ก็ถือว่าควบคุมจัดการได้ดี หรือถ้าควบคุมจัดการไม่ได้ ก็เดินเข้าหาผู้ใหญ่ได้ จะมีคนที่คอยเกื้อหนุนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ มีเพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือด้วยลูกน้องก็ดีนะคะแต่ในบรรดาเพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะเป็นศัตรูแฝงตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน คือดูว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นลูกรักของเจ้านาย ดังนั้นเพื่อนร่วมงานบางคนเขาก็อาจจะแอบหมั่นไส้เห็นคุณเป็นลูกรักตรงนี้เป็นต้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนร่วมงานคนไหนที่จะมาทำอะไรคุณได้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นศัตรูนะ เขาจะยังแค่แฝงตัวอยู่ เพราะว่าคุณยังมีเจ้านาย มีผู้ใหญ่ที่คอยถือหางคุณอยู่ อย่างไรก็ตามเพื่อที่ไม่ทำให้คนที่เป็นศัตรูแฝงเขาจะมาทำร้ายคุณในภายหลังช่วงเวลานี้เวลาคุณได้อะไรดีๆจากเจ้านาย เวลาได้คำชม เวลาได้ gift voucher ได้ incentive ได้โบนัส คุณก็แบ่งปัน หรือว่าให้เครดิตเพื่อนร่วมงานของคุณทุกคนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ลดทอนความเสียหายลดทอนการเป็นศัตรูลงได้ค่ะ การที่มีดาวมรณะอยู่ในภพการงานไม่ได้จะเสียหายซะทีเดียว มันอยู่ด้วยว่าคุณทำงานอะไร ถ้าทำงานที่เกี่ยวกับมรณะดวงคุณก็จะยิ่งโดดเด่นรุ่งโรจน์มาก งานที่เกี่ยวกับมรณะก็ตามที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะ คือเป็นพวกเกี่ยวกับหมอพยาบาลช่าง ทำงานเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเป็นนักบิน ทำงานที่จะต้องติดต่อกับต่างประเทศ อยู่ในองค์กรต่างชาติ หรือแม้แต่อยู่องค์กรไทย แต่ถ้ามีลูกค้าต่างชาติก็ถือว่าใช้ได้ งานเหล่านี้จะทำให้คุณโดดเด่นมากค่ะแล้วยิ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวการเงินคุณไปกุมกันกับดาวมฤตยูก็มีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มจากงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยค่ะ ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ถือว่าอู้ฟู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีลูกค้าคอยสนับสนุนอย่างดีค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกคือตำแหน่งการงานได้ไพ่เด็กถือดาบ แปลว่าการงานมีอุปสรรคปัญหา แต่เป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่ เพราะเป็นลักษณะแบบไพ่เด็กก็คือเป็นปัญหาเล็กๆ อาจจะจุกจิกรำคาญใจหน่อย โดยเฉพาะในช่วง 10 วันแรกที่ดาวการงานเดินอยู่ในภพเรือนเสียหาย พอหลังจากนั้นดาวการงานมาทับตัวปัญหาจะลดน้อยลง แต่ว่าดาวการงานคุณมีมาตรฐานอ่อนแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความล่าช้าในการทำงานหน่อย อุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆมากกว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่มันเป็นปัญหาเล็กๆที่น่ารำคาญหน่อย ก็อดทนนะคะ ดูแล้วคุณไม่น่าที่จะกังวลอะไรหรอก เพราะว่าไพ่จบไพ่ประจำตัวคุณน่ะได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้า แต่ว่าไพ่ปัญหาได้ไพ่เด็ก แปลว่าคุณน่ะเติบโตยิ่งใหญ่กว่าปัญหาเล็กๆเท่านั้นเอง ถ้าตัดความรำคาญไปได้ไม่ไปขี้รำคาญไม่ไปขี้หงุดหงิด คุณก็ไม่ได้หวั่นกับอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานนี้อยู่แล้ว ด้านไพ่การเงินสวยมากได้ไพ่เดอะซันมีแต่ความสว่างไสวมีแต่ความรุ่งโรจน์ทางด้านการเงิน สามารถที่จะปลดหนี้ได้มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำมีเงินเข้าหลายทิศทาง ถ้าการงานหลักไม่ได้ยุ่งจนเกินไป สามารถที่จะหางานเสริมแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มจากงานเสริมได้ด้วย อยู่ดีกินดี ต้องการจะซื้ออะไรช่วงนี้ก็ซื้อได้หมดค่ะ ด้านไพ่โชคลาภก็คือไพ่ Lovers นี่คือไพ่ของคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆนะคะ มีโชคลาภอยู่ตลอดทั้งเดือน แล้วแต่ว่าจะมาแบบไหน ในช่วงต้นเดือนโชคลาภจะมาในรูปแบบของอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ได้โชคลาภแบบฟลุกๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร แต่หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของได้โชคลาภที่มาจากการที่มีคนหยิบยื่นอะไรดีๆมาให้ หรืออาจจะมีคนพาไปกินฟรีเลี้ยงฟรี หรืออาจจะได้ gift voucher เล็กๆน้อยๆ เป็นโชคลาภเล็กน้อยแต่ได้มาก็ดีทั้งสิ้นค่ะไพ่จบเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ของคนทำงานเก่ง ได้ไพ่ของคนที่รู้จักแก้ไขปัญหาวางแผนการงานได้ดี แล้วไพ่ราชินีเป็นไพ่ของคนที่กินดีอยู่ดีด้วยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ e-book นะคะ อยู่ในเว็บ Meb e-book ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ